มารยาทสากลที่ควรรู้ ข้อที่ 1 อย่าโทรหาผู้ใดเกินสองเที่ยติดกัน ถ้าเขาบ่รับสายให้คิดว่าเขาติดธุระสำคัญอยู่ ข้อที่ 2 ยืมเงินหรือว่าของผู้ใดมาต้องคืน แฮ่งคืนก่อนเขาทวงได้แฮ่งดี แสดงให้เห็นว่าเฮานี่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็เป็นเครดิตให้เจ้าของเอง ข้อที่ 3 ถ้ามีผู้ใดมาเลี้ยงอาหารกลางเว็นหรือว่าอาหารเย็น อย่าสั่งเมนูแพงๆ ข้อที่ 4 อย่าถามคำถามที่น่าอึดอัด เช่น เอ้า ยังบ่ทันได้แต่งงานติ หรือว่ายังบ่มีลูกติ หรือว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่ซื้อบ้าน บ่ซื้อรถ แล้วก็มันบ่แม่นเรื่องของเฮาจั่งซี้แหม ข้อที่ 5 เปิดประตูเพื่อคนที่ย่างตามหลังเฮามานำ บ่ต้องสนใจว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เพราะมันเป็นมารยาทที่ดีในการปฏิบัติต่อผู้อื่นในที่สาธารณะ ข้อที่ 6 ถ้าเฮาขึ้นแท็กซี่ไปกับผู้ใด แต่ว่าเที่ยนี้นี่เขาเป็นคนออกเงิน บัดนี้เที่ยต่อไปเฮานี่ต้องเป็นคนออก ข้อที่ 7 เคารพความเห็นต่าง เพราะว่าเฮานี่อาจเห็นเป็นเลข 6 แต่ว่าคนอื่นอาจเห็นเป็นเลข 9 เพราะความคิดเห็นอันที่สองนี่ อาจสิเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ ข้อที่ 8 เวลาผู้ใดเว้าอย่าขัดจังหวะ ปล่อยให้เขาได้พรั่งพรูออกมา หน้าที่ของเฮาก็คือ เลือกฟังในสิ่งที่อยากฟัง ข้อที่ 9 ถ้าแหย่ผู้ใดเล่นแล้วเขาบ่มักก็ให้เซาเล่นซะ เพราะว่ามันเป็นมารยาทที่บ่ดีจั่งซี้แหม ข้อที่ 10 เวลามีผู้ใดซอยอย่าลืมเว้าคำว่าขอบคุณ ข้อที่ 11 ชื่นชมผู้ใดต่อหน้าสาธารณะกำนัลได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาอยากวิจารณ์ผู้ใดนี่ ให้ไปเว้าโตต่อโต อย่าไปเว้าต่อหน้าสาธารณะจั่งซี้แหม ข้อที่ 12 อย่าเว้าถึงน้ำหนักโตของผู้ใด แค่บอกว่า เออ เขาดูดี ถ้าเขาอยากเว้าเรื่องลดน้ำหนัก เขาสิเว้าให้เฮาฟังเอง ข้อที่ 13 ถ้าผู้ใดโชว์รูปในโทรศัพท์ให้เฮาเบิ่ง อย่าปัดหน้าจอ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นมันมีรูปอิหยังอีกแน่ ข้อที่ 14 ถ้าเพื่อนร่วมงานเฮาบอกว่ามื้อนี้หมอนัด อย่าถามว่าเป็นอิหยังต้องไปตรวจ แค่บอกว่าขอให้เขาสบายดี อย่ากดดันให้เขาต้องบอกว่าเจ็บป่วยเป็นอิหยัง หรือว่าถ้าเขาอยากให้เฮาฮู้นี่ เขาสิบอกเฮาเองโดยที่เฮาบ่ต้องถาม ข้อที่ 15 ปฏิบัติกับแม่บ้านด้วยความสุภาพ คือจั่งเฮาเฮ็ดกับ CEO เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้สึกดีถ้าเห็นเฮานี่หยาบคายหรือว่าดูถูกคนอื่น มีแต่สิชื่นชมถ้าเห็นเฮานี่ปฏิบัติกับคนอื่นด้วยความเคารพ ข้อที่ 16 ถ้าผู้ใดเว้านำเฮานี่อย่าเอาแต่ก้มหน้ามองโทรศัพท์ ให้เว้าแล้วก็สบตากับเขานำ เพราะว่ามันเป็นการเสียมารยาท ข้อที่ 17 อย่าไปแนะนำอิหยังผู้ใด ถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้ถามเฮา ข้อที่ 18 ถ้าเฮานี่บ่พ้อหมู่มาหลายปี บัดนี้มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอย่าถามเรื่องอายุแล้วก็เงินเดือน ข้อที่ 19 อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าเกิดว่าบ่มีอิหยังนี่เกี่ยวข้องกับตัวเฮา ข้อที่ 20 ถอดแว่นกันแดดออกเวลาเว้ากับผู้ใดกลางแจ้ง เป็นการให้เกียรติกัน แล้วก็เป็นการสบตาที่มีคุณค่าพอๆ กันกับคำเว้าของเฮา ข้อที่ 21 ข้อสุดท้าย อย่าเว้าเรื่องความรวยต่อหน้าคนที่ขาดแคลน แล้วก็อย่าเว้าเรื่องของลูกๆ ต่อหน้าคนที่แบบว่ามีลูกบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นการเสียมารยาท อันนี้ก็คือข้อยได้ไปอ่านบทความของ FC ของคุณนิรุต ศิริจรรยา เป็นนักแสดงชื่อดังอะ ข้อยก็มัก ข้อยก็เลยแบบว่า เอามาเว้าให้หมู่ฟังกันนะจั่งซี้แหม ขออนุญาตเพิ่น